สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเจ๊อ๋อ 90 ล้านมอบเงินช่วยครอบครัวน้องจูนเหยื่อไอ้คลั่งเมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 7 ธันวาคมที่ศาลาพุทธรักษา 1 โพธิสมภารอารามหลวงเขตเทศบาลนครอุดรธานีนางวันลีปัญญาใสหรือเจ๊อ๋ออายุ 48 ปีสาวอุดรดวงเฮงถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2561 หมายเลข 149840 จำนวน 15 ใบ 90 ล้านบาทโดยนางวัลลีได้มอบเงิน 30,000 บาทพร้อมกับหนังสืออ่านคลายเครียดเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของน้องจูนซึ่งทางด้านของนางนันทนาแม่ของน้องจูนได้กล่าวขอบคุณเจ๊อ๋อที่มามอบเงินทำบุญหาน้องจูนส่วนญาติน้องจูนได้มาขอจับมือถ่ายรูปขอลายเซ็นบอกว่าเห็นแต่ในข่าววันนี้เจอตัวจริงขอโชคจากเจ๊อ๋อด้วยการนำแป้งมาโรยที่มือเจ๊อ๋อที่หลังมือขวาแล้วถูหาเลขโดยเห็นเลข534ทำให้บรรยากาศคลายความโศกเศร้าลงไปบ้างซึ่งแม่น้องจูนได้เล่าว่าน้องจูนรักรถจักรยานยนต์ Honda Icon สีเทาดำหมายเลขทะเบียนรถขอไข่วอแหวนพอพาน543อุดรธานีคันนี้มากจะเปลี่ยนคันใหม่ก็ไม่ยอมให้เปลี่ยนจึงได้นำรถมาบังสุกุลไปให้น้องจูนไว้ใช้บนสวรรค์ด้วยขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ